รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จังหวัดอ่างทองจัดงานรำลึก 145 ปีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีประจำปี 2560 จังหวัดอ่างทองจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดและร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2560 พร้อมร่วมใจกันเทเหล้าเผาบุหรี่ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่าเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุในหลักสูตร 1 ปี โรงเรียนผู้สูงอายุบางเจ้าฉ่า ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวพระค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์ คุณคองมาติดตามมาที่ข่าวแรกกันครับจังหวัดอ่างทองจัดงานรำลึก 145 ปีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีประจำปี 2560 ที่บริเวณวัดชัยโยวรวิหารตำบลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิดงานรำลึก 145 ปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีประจำปี 2560 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2560 โดยมีนายประมวลมุ่งมาตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายรัฐสิริธรังสีปลัดจังหวัดอ่างทองว่าที่ร้อยโทอัคชนทรัพย์ทวีนายอำเภอชัยโยข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าและประชาชนเข้าร่วมในพิธี นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าจังหวัดอ่างทองเป็นดินแดนที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์มาช้านานโดยเฉพาะวัดชัยโยมีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นอย่างมากเนื่องจากปรากฏในประวัติความเป็นมาในการสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ทั้ง3วัดหลวงพ่อโตท่านอนที่วัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อโตท่ายืนวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมและหลวงพ่อโตท่านั่งที่วัดชัยโยวรวิหารซึ่งหลวงพ่อโตท่านั่งที่วัดชัยโยวรวิหารเป็นพระพุทธรูปที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้จัดสร้างไว้ในแบบปางสมาธิองค์ใหญ่และกลางแจ้งปั้นองค์ด้วยปูนขาวไม่ปิดทองต่อมาในรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมานมัสการและโปรดเกล้าให้ทำการปฏิสังขรณ์วัดชัยโยวรวิหารในปีพ.ศ. 2430 แต่แรงสั่นสะเทือนในระหว่างการลงรากฐานส่งผลให้องค์หลวงพ่อโตพังทลายลงมาจึงโปรดเกล้าให้สร้างหลวงพ่อโตขึ้นมาใหม่โดยอาศัยพุทธลักษณะตามแบบฉบับของหลวงพ่อโต วัดกัลยาณมิตรและพระราชทานนามว่าพระมหาพุทธพิมพ์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนที่เกิดมา เดินทางมากราบไหว้ขอพรรวมทั้งพระเครื่องที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างไว้คือพระสมเด็จเกศชัยโยจึงได้จัดให้มีงานรำลึก 145 ปีขึ้น โดยจังหวัดอ่างทองมีโครงการพัฒนาจังหวัดแบบบูรณาการและโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวสานสัมพันธ์วัฒนธรรมประเพณีโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอ่างทองและอำเภอชัยโยได้ดำเนินการจัดงานภายใต้ชื่อกิจกรรมงานรำลึก 145 ปีสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีประจำปี 2560 จัดขึ้นโดยระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2560 ที่ผ่านมา ณ วัดชัยโยวรวิหาร เพื่อนำวิถีไทย วิถีธรรม สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว และส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย โดยภายในงานจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพ 145 ปี ชมการแสดงแสงสีเสียง ประวัติสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี การจัดประกวดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องราวของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตลาดแสดงพระเครื่อง การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและสินค้าชุมชน ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมเทปบันทึกภาพการแสดงแสงสีเสียงได้ทางรายการแอดอ่างทองและทางช่อง 8 Angthong Channel ของอ่างทองเคเบิลทีวีเร็วๆนี้ครับ
มนต์
แล้วมันเป็นลางใดกันหรือ ดีหรือมิดีขอรับหลวงพ่อ
ดีสิเหตุใดจักไม่ดีเล่า <laughs> พระโพธิสัตว์ท่านจักลงมาเกิด
สาธุ สาธุ สาธุ
จังหวัดอ่างทองจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2560 พร้อมกับร่วมใจกันเทเหล้าเผาบุหรี่ ที่บริเวณโรงเรียนสตรีอ่างทองตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดงานวันต่อต้านยาเสพติดจังหวัดอ่างทองประจำปี 2560 พร้อมด้วยนางทักษณิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองข้าราชการพ่อค้าคณะเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองส่วนราชการต่างๆหน่วยงานต่างๆนักเรียนและนักศึกษาที่เป็นตัวแทนของสถานศึกษาในจังหวัดอ่างทองจำนวนกว่า 2,500 คนเข้าร่วมในพิธี นายรัฐสิริทรังสีปลัดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอ่างทองเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดจังหวัดอ่างทองประจำปี 2560 ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอ่างทองได้กำหนดจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดภายใต้แนวคิดทำดีเพื่อพ่อสานต่อแก้ปัญหายาเสพติดเพื่อถวายราชสักการะและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดแนวทางศาสตร์ของพระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและเพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดภายใต้แผนประชารัฐร่วมใจสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติด สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมการแสดงพลังของมวลชนนักเรียนนักศึกษาในการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดจำนวน 2,500 คนการมอบประกาศเกียรติบัตรแก่สถานประกอบการและหน่วยงานที่ดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมหกรรม To Be Number One และการจัดกิจกรรมของส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดอ่างทอง
ในการร่วมกันเป็นพลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยาเสพติด สำหรับในปีนี้ นายวีรวุฒิอุตมะเสรณี ขอปฏิญาณว่า ศาสนา และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สนับสนุนและร่วมมือ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่าเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุในหลักสูตร1ปีโรงเรียนผู้สูงอายุบางเจ้าฉ่าโดยมีผู้สูงอายุทั้งชายและหญิงในตำบลบางเจ้าฉ่าที่มีอายุตั้งแต่55ปีขึ้นไปจำนวนกว่า100คนซึ่งถือเป็นรุ่นแรก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์ส่งเสริมและจัดสวัสดิการสังคมระดับชุมชนตำบลบางเจ้าฉ่า นายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบางเจ้าฉ่าโดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนผู้สูงอายุบางเจ้าฉ่าหลักสูตรระยะเวลา1ปีมีผู้สูงอายุทั้งชายและหญิงในตำบลบางเจ้าฉ่าที่มีอายุระหว่าง55ปีขึ้นไปจำนวนกว่า100คนให้ความสนใจเดินทางมาสมัครเข้าเรียนซึ่งทางอบต.บางเจ้าฉ่าได้จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนโรงเรียนผู้สูงอายุให้มีความสอดคล้องกับแผนผู้สูงอายุแห่งชาติ ฉบับที่2และปรับใช้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่3ด้านการพัฒนาสังคมการศึกษาสาธารณสุขศาสนาวัฒนธรรมกีฬาและนันทนาการเพื่อให้ผู้สูงอายุดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีพึ่งตนเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่าต่อสังคมตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้การเตรียมความพร้อมสังคมไทยสู่สังคมผู้สูงอายุเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นายไพรัตน์ รุ่งสว่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่ากล่าวว่าโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบางเจ้าฉ่าเกิดขึ้นจากความตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดจากแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรของตำบลบางเจ้าฉ่าที่เริ่มปรากฏขึ้นในชุมชนจำนวนผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังปัญหาสุขภาพจิตภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุการถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังจึงเล็งเห็นความสำคัญดังกล่าวเริ่มส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาให้ผู้สูงอายุมีขีดความสามารถในการดูแลสุขภาพตนเองและผู้สูงอายุด้วยกันนอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มการพัฒนาทักษะทางด้านการศึกษาตามอัธยาศัยของผู้สูงอายุหรือกิจกรรมเรื่องที่ผู้สูงอายุสนใจก่อประโยชน์ด้านสุขภาพทำให้สุขภาพแข็งแรงลดความเสี่ยงความเจ็บป่วยลดระยะเวลาการพึ่งพาผู้อื่นช่วยให้คลายเหงาจิตใจกระชุ่มกระชวยสดชื่นพบปะพูดคุยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนวัยเดียวกันและคนต่างวัยสามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้เหมาะสมตามวัยโดยมีวิทยากรจิตอาสาผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่และปราชญ์ชาวบ้านได้มาถ่ายทอดให้ความรู้และประสบการณ์แก่ผู้สูงอายุในชุมชนตามวิสัยทัศน์เรียนรู้อย่างมีคุณค่าสูงวัยอย่างสง่าและสุขภาพดีวิถีพอเพียงถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น สำหรับหลักสูตรที่เปิดสอนแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มวิชาดังนี้ 1. กลุ่มวิชาพื้นฐาน 2. กลุ่มวิชาความรู้ทั่วไป 3. กลุ่มวิชาตามอัธยาศัย โดยจะทำการเรียนการสอนรุ่นละ 20 วัน วันละ 6 ชั่วโมง โดยผู้สูงอายุที่เรียนจบหลักสูตรจากโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบางเจ้าฉ่าไปแล้วจะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเกิดจิตอาสารุ่นใหม่และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวตำบลบางเจ้าฉ่าต่อไป
นะครับทุกท่านนะครับ
วัตถุประสงค์ก็คือให้ผู้สูงอายุเนี่ยในตำบลเนี่ย
ผู้สูงอายุนะครับ ผมก็มี
ได้มีการ
พ่อนะผมมีแม่นะแต่แม่ผมเสียไปแล้วนะครับ
มีส่วนร่วม ในการ ช่วยกัน
เดี๋ยวเขาบอกว่าเสียไปแล้วใช่ไหมไม่เอาไปต้ม
รักษาภูมิปัญญาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น
เทศบาลตำบลรำมะสักประสานโครงการชลประทานชันสูตรกำจัดผักตบชวาที่ขึ้นอยู่ระหว่างหนองคลองบึงเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลได้สะดวก จากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานทุกจังหวัดเร่งกำจัดผักตบชวาที่ขึ้นอยู่หนองคลองบึงเพื่อเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกโดยมีหน่วยงานชลประทานเป็นหน่วยงานหลัก สำหรับที่คลองรำมะสักตำบลรำมะสักอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองที่มีความยาวตั้งแต่จังหวัดสิงห์บุรีจนถึงจังหวัดอ่างทองระยะทางกว่า 20 กิโลเมตรมีผักตบชวาอยู่ในคลองรำมะสักอย่างหนาแน่นจนทำให้กระชังปลาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ได้พังทลายจนปลาที่เลี้ยงไว้ได้หลุดลอดลงไปในคลองสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบริเวณตั้งแต่สะพานข้ามคลองหนึ่งขวากิโลเมตรที่ 46 หน้าบ้านพักตำรวจสภ.รำมะสักจนถึงบริเวณหน้าวัดรั่นทมระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรมีผักตบชวาขึ้นหนาแน่นคลองจนไม่สามารถมองเห็นน้ำในคลองได้ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่สองฝั่งคลองที่อาศัยน้ำในคลองได้ใช้อุปโภคใช้ในการเกษตรไม่สามารถนำน้ำขึ้นมาใช้ได้อย่างสะดวกเหมือนเคยทางด้านนายประสิทธิ์ปกป้องนายกเทศมนตรีตำบลลำมะสักกล่าวว่าทางเทศบาลตำบลลำมะสักได้ประสานไปยังโครงการชลประทานชันสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งที่ผ่านมานั้นทางตนเองได้มีการกำจัดผักตบชวาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการสนองนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งภาพที่เห็นนั้นเป็นบริเวณหน้าบ้านพักของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.รำมะสักซึ่งช่วงที่ผ่านมาที่ยังได้มีการกำจัดผักตบชวานั้นเพราะเกิดปัญหารถที่ใช้ในการกำจัดผักตบชวาเกิดชำรุดจึงได้ทำการหยุดซ่อมไปชั่วคราวซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วและจะรีบทำการตักผักตบชวาที่ลอยมาติดบริเวณสะพานให้เรียบร้อยและจะทำให้เป็นการเปิดทางน้ำให้ได้ไหลสะดวกยิ่งขึ้นและเป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนต่อไป
เดือดร้อนน้ำไปไม่ได้เพราะมันก็รกในบึงเรา
ฮะ มันน่าเป็นห่วงไหมครับลุง
มันน่าเป็นห่วงถ้าบึงมันเตียนแล้วชาวบ้านก็สบายครับ
อืม
ต้องใช้สูบไปทำไร่ทำนาเอาไป ล้างอะไรอะไรในบ้านอะไร ก็ห่วงที่ว่าอยากจะให้มันเตียน
ครับ
อยากจะให้มันเตียนจะเตียนซะแล้วเราก็เจริญหูเจริญตาจะทำอะไรอะไรก็มันก็สะดวกสบาย
ครับคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องสิทธิ์ต่างชาติที่เข้ามาเรียนหนังสือในจังหวัดสมุทรสาครกันครับสำหรับเสียงสะท้อนจากหนึ่งเด็กหญิงที่ชั้นเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดศรีสุทธาวาสนะครับซึ่งมีเชื้อสายเป็นชาวมอญสัญชาติเมียนมาที่ถ่ายทอดเรื่องราวการเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยและการเข้าถึงสิทธิต่างๆด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาที่เธอระบุว่าถึงแม้จะเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับสัญชาติตามสถานที่เกิดเนื่องจากพ่อแม่ทำใบแจ้งเกิดหายแต่เมื่อเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครกับผู้เป็นพ่อตั้งแต่อายุ 8 ขวบก็จะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานรวมถึงสวัสดิการการประกันสุขภาพ นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามกับรายงานนี้ได้กับผมครับ
ความคิดของหนูคือหนูอยากเรียนเทคนิคสมุทรสาคร แต่มันต้องเรียน5 วัน พ่อหนูว่าพ่อสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวเรื่องอะไร
เรื่องเงินค่ะ เพราะว่าพ่อทำคนเดียวอย่างเงี้ย ค่ากินค่าเดินทางอย่างเงี้ย มันไม่ไหว ก็เลยว่าจะเรียนกศน
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากหนึ่งในเด็กนักเรียนหญิงชั้นม.3 โรงเรียนวัดศรีสุทธาราม ซึ่งมีเชื้อชาติเป็นชาวมอญสัญชาติเมียนมา ที่ถ่ายทอดเรื่องราวการเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และการเข้าถึงสิทธิด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา ที่เธอระบุว่าถึงแม้จะเป็นบุคคลไม่ได้รับสัญชาติตามสถานที่เกิด เนื่องจากพ่อแม่ทำใบแจ้งเกิดหาย แต่เมื่อเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครกับผู้เป็นพ่อตั้งแต่อายุ 8 ขวบก็ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานรวมถึงสวัสดิการประกันสุขภาพไม่แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ ที่มีสัญชาติไทย แต่จะมีปัญหาในเรื่องของเป้าหมายด้านการศึกษา เนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์ จากที่เคยตั้งใจไว้ว่าจะเรียนให้จบปริญญาตรีเพื่อจะได้ทำเรื่องขอสัญชาติได้ตามมติครม.ก็ต้องเปลี่ยนความคิดไปเรียนต่อกศน.แทน และส่วนตัวในฐานะคนไม่มีสัญชาติมักจะถูกเลือกปฏิบัติจากคนในชุมชนที่มองว่าเธอกับพ่อเป็นคนต่างด้าว
ในชุมชนอย่างเงี้ยก็จะมีแบบพวกป้าๆแบบเนี้ยแบบ หนูก็ไม่เข้าใจความคิดเขาแบบว่าแบบพวกพม่าพวกมอญอย่างเงี้ยเขาก็ด่าเขาก็นินทาเราก็เฉยๆค่ะ ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
แล้วเพื่อนในโรงเรียนล่ะ
ในโรงเรียนก็ไม่มีค่ะแบบครูก็เท่าเทียมกัน โรงเรียนก็ไม่แบ่งแยก จะมีเพื่อนๆนั่นแหละคือแบบเล่นๆนะเขาไม่ได้คิดอะไร
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุทธารามให้ข้อมูลว่ากรณีของเด็กหญิงชาวมอญและเด็กสัญชาติอื่น ที่จะไม่เรียนต่อจนจบชั้นปริญญาตรีเนื่องจากมีปัญหาด้านการเงินมีมากกว่า80%ส่วนหนึ่งต้องออกจากโรงเรียนเพื่อติดตามพ่อแม่ไปช่วยทำงานหาเงิน เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี ซึ่งในโรงเรียนวัดศรีสุทธารามมีเด็กนักเรียนรวมกว่า 700 คน แบ่งเป็นเด็กที่ไม่ใช่สัญชาติไทยประมาณ 300 คน
ครอบครัวนั่นแหละครอบครัวผู้ปกครองนั่นแหละตัวเด็กไม่มีปัญหาเพราะเด็กพอเขาได้การรับการศึกษาแล้วเนี่ยเขาก็อยาก มีการศึกษาที่สูงไปเหมือนเพื่อนๆเขาอ่ะ นะเพราะฉะนั้นนะผู้ปกครองแหละเป็นปัจจัยหลักว่าจะให้ลูกไปเรียนต่อไปหรือว่าจะ ให้ลูกหยุดทำงาน ครับ ส่วน ปัจจัยทางด้าน ของรัฐบาลเราเนี่ยยินดีส่งเสริมเขายันจบปริญญาตรี แล้วเราช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว
ถึงแม้ในโรงเรียนวัดศรีสุทธารามจะมีเด็กนักเรียนซึ่งไม่ใช่สัญชาติไทยเข้ามาเรียนจำนวนไม่น้อย แต่เด็กส่วนใหญ่บอกว่าไม่เคยรู้สึกถึงความแปลกแยกแตกต่าง เพราะทุกคนทั้งครูและเพื่อนในโรงเรียนปฏิบัติต่อพวกเขาไม่ต่างจากคนอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศที่จะฝากความหวังและอนาคตของพวกเขาเอาไว้ได้ ทีมข่าวสิทธิเด็กกลุ่ม 2 รายงาน
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัม120 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ100 บาทปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทไข่ไก่เบอร์สูงแผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ80 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ35 บาทแตงกวากิโลกรัมละ20 บาทผักชีกิโลกรัมละ40 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ130 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลเน็ตเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ต 50/20 เมกะไบต์อยู่ที่ราคา 690 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ สามารถทดลองใช้ติดตั้งได้ฟรี 1 เดือน โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035-613-999 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกา ข่าวภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4 และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ ผมเฉลิมศักดิ์บุญประคอง และทีมข่าว ACTV News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ